สวัสดีครับ วันนี้เกรียนบอลไทยพามานอกสถานที่นะครับที่งาน Football Shirt Market 2 ที่ Super Star Arena ซึ่งภายในงานนะครับจะเป็นงานที่รวมเสื้อบอลต่างๆ ทั้งแบบยุคปัจจุบันคลาสสิกจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ก็ขึ้นมานะครับก็จะเจอกับบูธตรงนี้เลยนะครับ เป็นบูธเรียกว่าเห็นเด่นชัดเลยครับ เป็นบูธของพี่ตีสินทวีชัยนะครับ ตรงนี้เป็นถุงมือของพี่เขาที่เล่นในแมตช์ต่างๆพร้อมลายเซ็นแล้วก็มีเสื้อนะครับ เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับ เราอยู่กับพี่ที่เป็นแบบเจ้าของบูธตรงนี้ด้วยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนายแสลมครับ
โอเค ตรงนี้คือบูธของพี่ตีเลย
ใช่ครับผมก็จะมีถุงมือของพี่ตีด้วยแล้วก็จะเป็นเสื้อที่ผมDIY แล้วก็ match worn ทั้งหมดนะฮะก็สโมสรก็มีทีมชาติไทยนะครับชลบุรี FC นะครับสุพรรณบุรี FC นะครับแล้วก็เทโร
คือพี่เป็นแฟนกับพี่ตีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับที่แต่ว่าวันนี้เอาแค่มาโชว์บางส่วน30กว่าตัวแต่ว่าจริงๆแล้วที่สะสมอยู่มัน150กว่าตัวครับ
มีของแบบสมัยที่เขาเล่นที่เปิดซิกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าเปิดซิปยังไม่มีเพราะว่าตอนนั้นรุ่นนั้นหายากนะครับผมเคยจะไป
ที่
F ที่อินโดแล้วเหมือนกับเขาไม่ขายตัวนั้นน่าจะ10,000 กว่าบาท เขาไม่ขายแต่อยากได้นะ
โอ้เสียดายนะ
เสียดายเสียดาย
ครับผมครับอันนี้ก็เป็นปีต่างๆสมัยตั้งแต่สมัย
ใช่
ใช้ที่ใช้ชื่อว่าโกสินทร์น่ะ <laughs> สมัยโน้นเลย
ใช่ครับผมใช่ชื่อเดิมที่เป็น
นะครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสินทวีชัย
เดี๋ยวไปดูตรงจุดโน้นต่อครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับก็มาถึงจุดนี้เป็นจุดที่แบบว่าเป็นจุดประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นเสื้อ match worn ในยุคต่างๆนะครับ ไล่ตั้งแต่นี่ไทยแลนด์เอเชียนคัพปี 1996 นะครับ match worn ของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองตัวนี้ นะครับ ด้านบน พี่ตะวันสีปานนะครับ สีแดงตัวนั้นนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนเลยครับ มีอย่างกสิกรตัวนี้กสิกรปีที่ได้แชมเปี้ยนลีกนะครับท่าเรือนี่แฟนๆหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นนั้นนะฮะนี่เดอะมุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดาปี 2019 เอเชียนคัพนะครับ เชลซี เซาแฮมป์ตันนะครับฮัลซิตี้มี นิวคาสเซิลนี่คือประเมินค่าโอ้โหผมว่าเป็นล้านนะจริงๆทั้งแก๊งเนี่ยนะครับ ซึ่งโอเคผมเข้าได้ตรงนี้เขากั้นเขาล็อกพื้นที่ไว้ไม่ให้เข้าไป ซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปตรงโน้นดีกว่าที่ว่าเป็นจุดที่จับต้องได้มีเสื้อวินเทจหลากหลายมากมาย เดี๋ยวไปดูครับเป็นไงฮะ เรามาดูโซนแรกกันก่อนนะครับ ตรงนี้ เป็นเสื้อที่จะเน้นเกี่ยวกับอ่ะผมมาคุยกับเจ้าของร้านพี่เลยดีกว่า พี่ครับผมขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับพี่ครับ คืองี้ร้านนี้คือร้านชื่ออะไรยังไงครับพี่
ร้านชื่อร้านชิเมล่า Football Shirt ครับ
ครับผม
ครับผม
ยังไงบ้างครับเสื้อที่เอามาวันนี้
แล้วก็จะเน้นเสื้อที่เราชอบครับ แล้วก็เสื้อที่เราแบบว่าสวยๆงามๆเลยครับ ก็จะมีตั้งแต่ยุค 90 80 แล้วก็ยุคปัจจุบันเลยครับ
ตัวไหนที่แบบเด่นๆอย่างนี้บ้างไหมครับพี่
โอ้ต้องตรงนี้นะครับพระเอกของร้านเลยครับ นี่ครับลิเวอร์พูลปี 1989 away ครับหรือที่เขาเรียกว่าลิเวอร์พูล Diamond ครับ
อ๋อรุ่นนี้นะครับ
ครับ คือปกติตัวนี้มันจะขุยเกี่ยวขึ้นง่ายครับ แต่ตัวนี้คือกิฟเลยครับ
นี่คือเก็บอย่างดี
ครับสภาพเก็บเลยครับ
โอ
จ่ายทีเดียวจบเลยครับตัวนี้
้ คือใส่ แอบใส่บ้างไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
เก็บอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> เก็บเลยใช่ไหมฮะ
มาเพื่องานนี้เลยครับ สวยงามครับ
โอ้ ก็คือแบบปกติที่บอกยังมีขุยมีอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ใช่ครับขุยเกี่ยวจะขึ้นง่ายครับเพราะว่าด้วยผ้าสมัยก่อนนะครับ
มีลิเวอร์พูลแล้วมีแมนยูให้ด้วยไหมฮะ
อ๋อแมนยูใช่ไหมครับ แมนยูต้องเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ครับ
เวดาโฟน
ครับปกติก็คือตัวนี้จะใส่ในแมตช์ของ Ryan Giggs Testimonial Game นะครับคือแมตช์ทรงเกียรติของ Ryan Giggs ครับ
อืม
โดยเบอร์ 7 ตัวนี้คือแคนโตนาใส่ลงจริงๆเลยครับใส่เป็นแบบนี้เลยครับ
อืม อืม
detail ตรงไปเลยครับ
อ๋อโห เป็นแบบตัวรุ่นพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใส่ให้กับแลนกิกครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกขายทีมชาติครับ
ทีมชาติครับ มีทีมชาติตัวไหนแบบเด่นๆสวยๆไหมฮะ
ต้องตัวนี้เลยครับนี่ครับคู่กันครับ
เยอรมัน
เยอรมัน
อ่า
1994 ครับหรือที่เขาเรียกว่าเยอรมันปีกนกครับ สีขาวจะเป็นตัว
อืม
home ครับสีเขียวจะเป็นตัว away ครับ
อืมฮะ
ซึ่งน่าสมเล่นกันครับตัวนี้ แล้วก็จะมี
จริงๆมีทีมพวกทีมในเอเชียอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
ในเอเชียเหรอครับ นี่เลยครับ ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียปี 98 ครับ
อืม
ก็จะมี detail ลงเนื้อผ้าเป็นตาสโมเป็นตาโลโก้สวยงามครับ
อื
สีเขียว
ม โอ้
ครับ
Made in Australia ด้วยนะฮะตัวนี้
ใช่ครับ นี่ครับสวยงามครับ
ตัวนี้ทีมเคฮิลใส่อยู่ฮะ
<laughs> ทีมคิวน่าจะเป็นเด็กอยู่ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูร้านอื่นครับว่าเป็นยังไงครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นิวคาสเซิล ราคาไม่ตกเลย นิวคาสเซิลแฟนเขาเหนียวแน่นจริงๆแล้วราคาตัวนี้ไม่ตกเลยฮะปีไหนผมจำไม่ได้ขออภัยจริงๆนี่จะปีอลันเชียเลอร์ปะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆอาร์เซนอลตัวนี้สิ คลาสสิกมากตัวนี้ รุ่นน่าจะสมัยเวนเกอร์เพิ่งมาใหม่ๆอะไรเงี้ยโทนี่อดัมอะไรเงี้ยป่าวะ อ๋อนี่เป็นแบบดงนิวคาสเซิลเลยครับ แอสตันวิลล่าตัวนี้สีแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะ สีสวยตัวนี้ผมไม่แน่ใจปีไหนเลยฮะก็คือปีลึกอะฮะ นี่ ออโต้กลาสเชลซีรุ่นน่าจะรุ่นทอเล่เดโฟ โซล่าปลายๆอะไรเงี้ย อ่ะเนี่ยผมว่าไม่เคยเห็น แคปฟอร์ด FC ผมจำไม่ได้เลยครับว่าอยู่ลีกไหน <laughs> โอ้แต่แบบคลาสสิกครับแขนยาวสวยเลยครับนี่แล้วคุณดูสกิไอการเบอร์สมัยก่อนนะเป็นการปักนะฮะ แบบคลาสสิกมาก แต่ละตัว โอ้โหนี่วิมเบิลดันแบบ วินนี่โจนหรือเปล่า สมัยวินนี่โจนสมัยเดนิสไวท์หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้เลยฮะ มาที่ร้านนี้ครับก็ดูแบบสายดุอีกแล้ว ความเด็ดของร้านนี้ผมว่านอกจากเสื้อแล้วครับเขามีกางเกงด้วย เนี่ย แค่ดู อาร์เซนอล ทีมชาติญี่ปุ่น ไม่ค่อยเห็นนะครับที่แบบว่ามีขายกางเกงด้วย เพิ่งเห็น ตรงนี้สวีเดนมีลายเซ็นด้วยครับ โหเท่มาก นี่ ก็สมัยเป็นมิตซูบิชิอุระวะฮะโอ้โหอุระวะเรดไดมอนด์ในปัจจุบันซึ่งเป็นพันธมิตรของเมืองทองนั่นเอง <laughs> มีเว็บภาษาไทยแล้วด้วยตอนนี้ใช่ไหมมีเพจภาษาไทย นะครับ Red Diamond Red Diamond ก็คือตาเหลี่ยมเพชรของมิตซูบิชินั่นแหละฮะ ตัวนี้ครับเอ็ดการ์ดดาวิด ทีมชาติฮอลแลนด์เสื้อเยือน โอ้โห
คนอะไรใส่แว่นเล่นบอล
<laughs> อย่างเท่ใส่แว่นอย่างเท่ ตัวนี้ครับทีมชาติอังกฤษมีลายเซ็นด้วยสจวตเพียสป่ะเรืออะไรซะผมไม่รู้อะ ในทีมชาติอังกฤษนะฮะ สวยครับ นี่ตัวนี้รุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นรุ่นที่แบบ โอ้โห เชือกตรงที่คอเสื้อเนี่ยฮะ เป็นเชือกผูก สมัยรุ่นเก่าเลยฮะเปรูจา อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อฮะ อ่ะโอเคครับมาร้านต่อไปนะฮะ ร้านนี้ ก็จะเป็นสายแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยหมายถึงแบบว่าเสื้อเน้นสโมสรนะครับหรือยังไง
ส่วนใหญ่ก็เก็บตามที่ชอบอะครับก็คือเจอเสื้อที่ชอบถูกใจก็เก็บมาใส่ส่วนใหญ่ก็คือเอามาใส่เองซะมากกว่า
อ๋อ
ครับผมไม่ได้แบบเป็นสะสมอะไรถ้าสะสมก็จะเป็นสะสมทีมที่ชอบก็คือทีมบาเยิร์นเนี่ยเสือใต้ครับผม
อ๋อบาเยิร์นมิวนิกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าตรงนี้นี่คือตัวแบบไม่ค่อยอยากใส่แล้ว
ก็ใช่ครับ <laughs> ก็แบบโอเคเอามาให้แบ่งเพื่อนได้อะไรเงี้ยราคาที่ได้มาอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อฮะ
ครับ
ตัวไหนแบบมีตัวไหนอยากแนะนำไหมฮะ
ตัวไหนอยากแนะนำใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นตัวเนี่ยครับตัวนี้ผมชอบนะแต่ว่าผมเอามาปล่อยเพราะผมจะไปเอาตัวใหม่ก็เนี่ยฮะเยอรมัน92ครับ
เยอรมันปี92
ครับผม
อ่า
ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเทรนเนอร์ที่ยังมีไอตัว ดักไออะไรไม่รู้อะไอที่เหมือนเขาว่าเป็นต่อต้านยาเสพติดแล้วก็ตาเพชรอยู่
อ๋อฮะ
ครับผม ข้างหลังก็ยังมีเบอร์เซเดสเบนซ์อยู่ครบ นั่นแหละฮะ
ปกติพวกเสื้อทีมชาติอะไรไม่ค่อยมีสปอนเซอร์อะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
เนี่ยฮะก็ตัวเนี้ยแหละฮะแนะนำเพราะว่า
อืม
ใส่สบายอยู่ครับผ้านุ่มใส่สบาย
อ๋อนะฮะอ่ะมาทางฝั่งบอลอังกฤษ นะตัวนี้เชลซีใช่ไหมฮะ ถ้าคลาสสิกนะผมชอบนี่ อันนี้น่าจะทันกันแบบ รุ่นที่อองลีใส่ ใช่ไหม
อองรีปีแรส
ปีแรสใช่ไหมรุ่นนี้ลุคแบบไร้พ่ายลุคแบบอาร์เซนอลเทพๆอะฮะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวนี่ลิเวอร์พูลตัวนี้ เอฟเอครับ นะครับ โดนอะไรนะที่คุณบอก
คันโตนา
คันโตน่าใช่ไหม <laughs> นี่แม็กมันมานไอ้นี่จริงๆเป็นแบบตัวคลาสสิกที่เห็นกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ นี่ ตรงโน้นมีแบบเกาหลีใต้
เรียมิกุ๊ก
นะ
ฝั่งนี้เป็นโซนทีมชาติ
อ๋อราวนี้เป็นราวทีมชาติยังไงนะครับพี่
ฝั่งนี้เป็นราวทีมชาตินะส่วนใหญ่เป็นเสื้อมีเสื้อเก็บตัวเองหลายตัว
อ่า ครับ
ครับ
แล้วฝั่งนี้จะเป็นสโมสร
ฝั่งนี้มีสโมสร ไทย
อ๋อมีราวเดียวที่เป็นทีมชาติ
แล้วก็มีแค่แถวนี้แถวเดียวที่เป็นทีมชาติเพราะเดี๋ยวนี้เสื้อทีมชาติหายาก
ฮะ ใช่ครับพอดูแต่ละตัวโอ้โหแบบสุดๆเหมือนกันนะฮะ
ก็มีแค่แบบบางตัวเป็นเสื้อแมทเสื้อพวกเสื้อนักเตะพวกนี้เป็นเสื้อนักเตะ
นี่ไอ้นี่เหมือนเปเช่หรือเปล่าครับตัวนี้
ครับปารีส
อ่า
ตัวนี้ปารีสอันเตะใน UCL เล่นใน UCL
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นทีมชาติ
นี่ตัวนี้ก็เนี่ยโอ้โหฮอลแลนด์ตัวนี้ก็คลาสสิกเลย
ใช่
นะฮะ ญี่ปุ่นตัวนี้นี่น่าจะเป็นปีที่แบบแพ้ไทยป่ะผมจำไม่ได้แล้ว ปีที่แบบปิยพงษ์ยิงป่ะตัวเนี้ย <laughs> ตัวเนี้ยผมจำไม่ได้แล้ว ไกลไปอ่ะ ต้องถามพี่เขา จำไม่ได้เหมือนกันครับพี่บอกจำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> นี่เกาหลีใต้เมื่อกี้ผมเห็นสวยตัวนี้ นี่ ครับเกาหลีใต้ เป็นแบบไม่ได้เป็นโลโก้ ไม่ใช่โลโก้ปัจจุบันนะเป็นแบบธงทีมชาติ
เออเป็นธงชาตินะ
สวยฮะ ใช่ใช่ อย่างเงี้ยตัวเนี้ย98 98วะฮะ98แชมป์โลก นะครับนี่ทีมชาติอังกฤษชุด สีเทาตัวนี้ก็ ผมจำปีไม่ได้นะ
96
96 96 96 96คือยูโร พอลแกสคอย นี่ คือแบบต้องคนนี้แหละ ที่โอ้โหลูกนั้นตึงตาตึงใจ ของพอลแกสคอย โอเคครับเดี๋ยวไปร้านอื่นกันต่อครับขอบคุณมากครับพี่ครับมาที่ร้านนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่คลาสสิกไม่แพ้กันครับ ตัวแรกก็อย่างที่เห็นเลยครับเดวิดเบคแฮม ทีมชาติอังกฤษ ปี น่าจะปี98ป่ะรุ่นนี้ผมจำปีไม่ได้ บอลโลก นะฮะ แล้วก็
ที่เอาตีนไปเขี่ยซิโมเน่ไง
ใช่ไหมปีที่โดนเขี่ยแล้วก็โดนใบแดงไง <laughs> ที่ไปเขี่ยแล้วใบแดงไง นี่ต้องตรงนี้คุณต้องมาดูตรงนี้ ดาวิดชิโนล่าของนิวคาสเซิลนะฮะ นี่ ดาวิดชิโนล่า สุดมาก นะฮะ หรือว่าจะเป็น ตัวนี้ดีกว่า เป็นปีสุดท้ายที่แมนยูได้แชมป์ <laughs> นะครับ รุ่นเฟอร์กี้อำลา Goodbye เฟอร์กี้ คลาสสิกครับพอลสโค
อันนี้อัญเชิญพอสโคกลับมาเล่นนะ
ใช่ไหม
แขวนสตั๊ดไปแล้ว
แล้วกลับมา <laughs> อ่ะ เบอร์เก้า ฟิออเรนติน่าม่วงมหากาฬ บาติสตูด้านะครับกาเบรียลบาติสตูด้า ตัวนี้ก็ สีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าด้านหลังสกรีน ฮิเดโตชินากาตะ โอ้โหตัวนี้ก็ ตำนานเหมือนกันนะฮะฮิเดโตชินากาตะ แต่ก็อยู่ทั้งปาม่าทั้งฟิออเรนติน่าอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อครับ
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับครับผม
ได้ครับผม
โอเค ตัวนี้เชลซี double แชมป์คืออะไรครับ ด้านในเป็น
ข้างในเป็นเสื้อปักครับ double winner ก็คือเป็นปีที่เชลซีได้แชมป์เอฟเอคัพกับพรีเมียร์ลีกแต่ทีเนี้ยความ
อ๋อ
rare ความ limited มันอยู่ที่ว่ากล่องเนี้ยมันเป็นปี 2010 ใช่ไหมพี่
ครับ
มันถูกผลิตออกมาแค่ 2,010 กล่องทั่วโลก
อืม
2,010 กล่องทั่วโลกแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีรหัสบอกว่ากล่องเนี้ยเป็นรหัสเท่าไหร่
อันนี้ตี run number ด้วย
มี serial number นะครับแล้วก็มีเสื้อด้านในจะเป็นเสื้อปัก
ครับ ตอนนี้ run number
เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
เบอร์อะไรครับตัวนี้
7730
730นะครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็กำหนดไม่ได้นะที่ว่าเราได้มาเนี่ยเสื้อข้างในเนี่ยจะเป็นไซส์อะไร
อ่า
แต่อย่างของผมเนี่ยเป็นไซส์ XL
ก็โชคดีไป
แล้วที่สำคัญผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมี detail ที่แบบ
โอ้โห
เดี๋ยวผมให้ดู
แฟนเชลซีต้องกรี๊ดฮะ
อย่างอันนี้นี่พี่ serial number ชัดเจนนะครับ
อืม
730แล้วก็ มันไม่หมดแค่นี้ไง ในรูปทั้งหมดจะมี 25 รูปแล้วแต่ละรูป
ครับ อ๋อเหมือนเป็นโปสการ์ด
เช่นรูปนี้ โปสการ์ดไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ มันจะมี detail ข้างหลัง FA Cup winner แล้วก็เนี่ย วันที่ 15ปึ๊บบอกว่าเชลซี
อ๋อ รายละเอียดของลูก
รายละเอียดเป็น story ของเขา แล้วก็จะมีเหรียญเหรียญหายไปไหนวะเนี่ย
อ๋อ ไว้
<laughs> เหรียญจะอยู่ตรงนี้แล้วนึงนะพี่
เป็นเหรียญอะไรครับจริง
เป็นเหรียญ
อ๋อ
double winner เนี่ยใช่ เหรียญทอง
สองด้าน
สองด้าน ด้านหลังเป็นแบบนี้
อ๋อ
ใช่ แล้วไม่หมดแค่นี้ เดี๋ยวผมหยิบเสื้อให้ดู เสื้อผมแยกไว้
นี่
นี่นี่นี่
นี่อุ้ยตัวนี้น่าจะตัว มิเชลบัลลัก รุ่นนั้นป่ะฮะ
ก็มีบัลลัก
ใช่ไหม น่าจะมีบัลลัก
น่าจะเป็นบัลลักปีสุดท้าย
น่าจะมีบัลลัก
ใช่ เพราะได้แชมป์ FA ไงแต่ว่านัดชิงอ่ะเชลซีใส่คอแดงแล้ว
อ่าฮะ อ่า
เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเสื้อเวอร์ชันปีต่อไปแล้ว
ดาวิดลุย
เป็นคอแดงแล้วด้านหลัง
อ่า
อันนี้ป้ายห้อย อย่างผมได้ XL มา
อืม
เนี่ย คือเราจะไปหาซื้อเสื้อตัวนี้เปล่าๆไม่ได้นะ
อ๋อแล้วก็นี่โห double winner
ใช่
คือถ้าเป็นสมัยนั้นก็อยู่ที่เท่าไหร่3-4 พันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไง2,900ตอนนี้มันผ่านมาประมาณ15
ครับ
ปีได้แล้วมันก็
โอ้โหก็บวก
ใช่
นะ
ผมตั้งอยู่ที่ 17,000นะครับกล่องนี้
แฟนที่อังกฤษยังมีไม่ครบเลยเอาไปอังกฤษยังไม่มีเลย
ใช่มันมีแค่ 2,010 กล่องอะ ส่วนมากคนไทยเนี่ยซื้อเก็บไว้ อังกฤษเขาเก็บบางทีเขาเบื่อเขาก็ขายเขาก็ปล่อยเขาก็ไม่ได้
นะฮะ
แล้วแต่คนอินด้วยฮะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนได้ครับผม
โอ้พวกกล่องเลยสภาพดีแล้วคือแบบ
ใช่มันเป็น limited edition ไง
เหรียญ คือซื้อตัวนี้แถมเลยไหมฮะ
ก็ไปด้วยกันหมดเลยเอาไปเลยฮะ
ตัวกล่องอ๋อเป็นเซตเลย
เพราะว่า ดีด้วยถ้าพี่ซื้อไปอ่ะค่าส่งเนี่ยหนักนะแพงนะค่าส่งเนี่ย
<laughs>
ผมต้องใส่ต้องแพ็คอีกถ่ายได้เลยครับมันจะมี 25 ลูก
นะ
ใช่
นะครับโอ้โห
25 ลูกประมาณนี้
นี่คือแฟนเชลซีนะแฟนเชลซี
ขอบคุณครับผม
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อครับว่ามีอะไร ขอบคุณมากครับพี่
ยินดีฮะ
ผมมาสะดุด ร้านนี้ตรงนี้ครับเขาเขียนว่ากล่องสุ่มผ้าพันคอฟุตบอล นี่ ของชื่อร้านอะไรเนี่ยนี่ เบียร์การาดเซลนะฮะมันคืออะไรครับกล่องสุ่มผ้าพันคออย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นผ้าพันคอฟุตบอลค่ะ เป็นงาน official ทั้งหมดเลย official สโมสร
เป็นสโมสรนะ
ใช่ ก็มีหลายทีมค่ะ แมนยู ลิเวอร์พูล เชลซี มีหมดเลย ทีมใหญ่
ผมขออนุญาตลองหยิบลองสุ่มดูสักอันนึงได้ไหมครับลองหยิบดูครับว่าเป็นไงนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะผมจะหยิบดูคุณว่า
เชียร์ทีมอะไรก่อนก่อนจะหยิบพี่เชียร์ทีมอะไรก่อน
ผมเหรอ จริงๆผมเชียร์เชลซี
มีเสียงเบานะ
ผมกำลังนึกอยู่ว่า เปล่า ผมกำลังนึกอยู่ว่าเอาทีมในไทยหรือทีมอะไรเนี่ยอ่ะโอเค นะครับผมจะดูครับว่ามี ทีมอะไรมาแล้วครับ เฮ้ย Red Bull
Official Adidas ค่ะ
แอร์เบ Red Bull นิวยอร์กนี่
มือดีมากครับ
Red Bull นิวยอร์ก
มีแมนยูแบบเลโทแบบเก่าๆเยอะมากพี่
มือดี ไม่เจอฮะ
เรดบูฮะ
Red Bull ฮะแล้วที่ผมจับเมื่อกี้ผมล้วงไปล่างๆนึกว่าจะอยู่ล่างๆ <laughs> โอเคครับก็มาสุ่มกันดูครับสุ่มละ300 บาท
ใช่ครับพี่
สุ่มละ300 บาท
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเป็นตีลึกๆเนี่ย ผืนนึงอ่ะ2,000 ถึง 3,000ก็มีนะพี่ เพราะว่าผ้าพันคอเนี่ยข้อแตกต่างผ้าพันคอกับเสื้อเนี่ยคือผ้าพันคอเนี่ยผลิตน้อยมากถูกไหมพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยความหายากหรือว่าความซ้ำหรือว่าความอะไรเนี้ย จะถือว่าหายากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความเหมือนแบบความเป็น unique ของแต่ละผืนเนี่ยมันจะมากกว่ามันมีทั้งแบบที่เป็นแฟนบอลหน้าสนาม official ของสนามอะไรเงี้ยพี่ครับนี่ พี่ถ้าไม่ได้นี่ไม่รู้ยังไงนะพี่นะ อ่ะลองอีกทีลองอีกที
คือปีลึกๆอย่าล้วงลึกครับปีลึกๆล้วงตื้นๆ
เชิญครับเชิญครับเราดูครับพี่
อ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มอีกทีหนึ่งว่าได้อะไรนะ แล้วผมจะสุ่มให้ไม่โดนเลย <laughs>
จะบอกเลยว่าเอาเลดบูอีก
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโทษครับ เกือบรื้อร้านเขาแล้ว
เลดบูอีกว่ะพี่
อ่ะผมเห็นแล้วแต่ผมไม่หยิบ <laughs> ผมไม่หยิบใบอื่นอ่ะผมดูครับ มา อุ้ย อ่ะผมเอาเวสต์แฮมดีกว่านี่ ขาหมูตะวันตกครับเวสต์แฮม <laughs> แต่ว่าผ้าพันคอของต่างประเทศมันจะไม่เหมือนแบบผ้าพันคอของทีมไทยลีกนะฮะผ้าทีมไทยลีกมันเหมือนจะเป็นเสื้อนี่เหมือนเป็นผ้าพันคอที่จะ กันความหนาวได้จริงๆอ่ะอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าด้วยสภาพอากาศด้วยเนาะมันไม่เหมือนกันใช่ครับ
เคยได้ไป จะรู้ว่าอากาศดีแบบ จะหนาวเย็นมาก นะครับ
ก็เอาเป็นว่าใครอยากสุ่มมาลองสุ่มนี่ได้ครับสุ่มละ300หรือว่าเดี๋ยวยังไงติดต่อไปที่ร้านพี่เขาดูบอกพี่เขาสุ่มให้แบบสุ่มให้อยากที่ต้องการสักหน่อยนะ <laughs> ล็อกสุ่มให้หน่อย
ส่วนมากแปลกมากถ้าดีๆมีแต่ไม่หยิบกันนะฮะ จะหยิบแบบลิโพบ้างอะไรเงี้ยนะฮะคาราบาวอะไรเงี้ย
เทคนิคครับอยากได้ปีลึกสุ่มตื้นๆครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปร้านอื่นดูครับ
เดียกาลาเซลครับขอบคุณครับ
ก็อย่างที่ดูครับเท่าที่ดูมาเนี่ยมีเสื้อหลากหลายเลยนะครับก็ทั้งของอย่างแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วซึ่งแบบเป็นปีลึกๆอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็พวกทีมชาติอย่างเยอรมันเนี่ยผมเห็นเยอะรุ่นคลาสสิกรุ่นปี 90 รุ่นอะไรเงี้ยครับฟิออเรนติน่าคือทีมดังๆที่แบบว่ายุค 90 ยุคอะไรเงี้ยมีเยอะเลย ในขณะเดียวกันพวกทีมแปลกๆทีมอะไรเงี้ยเสื้อแปลกๆสวยๆก็มีอีกบูธหนึ่งที่ผมมาเจอพอดีนะครับเป็นบูธนี่เลยครับ นี่ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับพี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น ราวของเชลซีล้วนๆนะครับเป็นของเล็บกุลุดลูกกุลิตนะฮะ <laughs> นี่เล็บกุลุดลูกกุลิตนี่ปีผมจำปีไม่ได้ครับแต่ว่าสวยครับ 93 นี่นะฮะ นี่ทีมเยือน แต่ที่ผมติดใจอ่ะคือตัวนี้ฮะ ผมมีความทรงจำกับมันก็คือมันเป็นตัวแรกที่ผมเป็นเสื้อสมัยที่ผมเชียร์เชลซีคือรุ่นเสื้อรุ่นนี้เลยฮะคูตัวนี้เลยฮะ ไออะไรอ่ะ เดนิสไวท์ คือผมก็ชอบเดนิสไวท์มายาวๆมานี่ครับเดนิสไวท์ ตัวเล็กแต่สายโหดครับกัปตันขาดุนี่เดนิสไวท์ตัวนี้ครับคือรุ่นนี้แบบว่าจำแล้วก็ทำให้ผมเชียร์เชลซีเห็นแล้วสวย นี่ อ่ะ พี่มีแบบตัวแบบที่แบบเชลซีเอาเชลซีก่อนนะครับมีตัวไหนที่แบบสวยๆอยากแนะนำบ้างไหมฮะ
อันนี้ก็ต้องเป็น
ถ้าของวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัว ตัว away ครับ
ว้าวตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย
1987ครับผม ตัวนี้ก็ในไทยน่าจะไม่เกินหลักร้อยตัว
สีเขียวมิ้น
ใช่ครับหาตัวนี้หายากครับตัวนี้มี2วันนี้มี2ตัว
จะมีแบบปักกับแบบโฟม
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโฟมครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นส่วนตัวนี้เป็นตัวปักใช่ครับก็สภาพดีทั้งคู่เลยครับตัวนี้
ราคาแตกต่างกัน
ก็ใกล้เคียงกันครับหมื่นต้นๆครับตัวนี้
นะฮะ อันนี้เป็นแบบเชลซีล้วนๆทั้งร้านเลย
ทั้งร้านเลยครับแล้วก็มีร้อยปีนี่ตัวนี้ขายดีครับตัว100 ปี มีป้ายห้อย
ปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่
เกือบ10 ตัวครับตอนนี้
ที่สุดแล้วในบรรดาเชลซีที่ต้องเก็บใช่ครับ ด้วยความที่มันเป็น100 ปีของเยียแล้วก็เป็นแขนยาว แล้วก็ได้ใส่อาร์มทองแรกครั้งแรกของสโมสรเลยที่ได้ใส่อาร์มทองก็
มูรินโญ่
ใช่ครับมูรินโญ่ ซึ่งผมบอกว่าตอนนี้อาร์มทองพวกนี้หายากหมดเลยทุกนี้ detail พวกนี้เบอร์กำมะหยี่อะไรพวกนี้หายากหมดทุกอย่าง
แพงกว่าเสื้อ
ใช่อะไหล่แพงกว่าเสื้ออีกอะไหล่ก็มี 6,000 แล้วอ่ะ ใช่ทั้งอาร์มอะไรพวกนี้แล้วก็เบอร์ไหนจะเสื้ออีกอะไรเงี้ยแล้วเป็นป้ายห้อยพวกนี้
ต่อให้มีเลือกชื่อไม่ได้อีก
ใช่ถ้าจะมีเน่นจริงๆก็คือมีแค่ด็อกบาแลมพาร์ดเทอร์รี่ครับที่เป็น king ของเชลซีอาจจะมีแค่แต่ถ้าเป็นชื่ออื่นมันก็ต้องเอาอักษรมาผสมเอาเองใช่ครับซึ่งมันก็จะยากตามความอายุเนาะใช่ครับ
โอเคนะฮะ
มีหมด
นี่ปีใหม่นะ
ปีใหม่เนี่ยสโมสรโลกเลยมีหมด เยาเยือนเติร์ดอะไรเงี้ยมีหมดครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปบูธอื่นกันต่อครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับตรงนี้บูธต่อไปครับเป็นบูธแบบว่าบูธเบคแฮมนะครับไม่ใช่บูธแมนยูบูธเบคแฮมด้วยซึ่งคนเยอะแยะเลยเดี๋ยวไม่เข้าไปข้างในแล้วกันก็ดูจากตรงนี้นะครับเป็นแบบอย่างตรงโน้นเป็นเบคแฮมสมัยเล่นเอซีมิลานเนี่ยตัวแมนยูมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับตัวนี้จะเป็นราวแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะฮะนี่อย่างเงี้ยตัวนี้คันโตน่า เหลืองเขียวตัวนี้ก็ตัวสีคลาสสิกรุ่นนี้นะฮะ เป็นฟาวเลอร์รุ่นโน้นเนี่ยครับเข้ามาดูนิดนึงก็ได้ครับ นี่โรนัลโดนะครับ นี่ก็ทีมชาติญี่ปุ่น มี ตัวลายไฟนี่ปี98นะฮะ นี่ฟาวเลอร์ตัวนี้นี่เบคแฮมเล่นเอซีมิลานอะไรเงี้ยครับ ฝั่งนี้ก็นากาตะทีมชาติญี่ปุ่น นะครับ พอดีครับเป็นแมนยูรุ่นคลาสสิกที่แบบเขาบอกว่าเหมือนใส่แล้วแบบกลืนกับคนดูแบบมองกันไม่เห็นอะไรเงี้ย เหมือนประมาณว่าถึงขั้นต้องเปลี่ยนเสื้อตอนพักครึ่งกันเลยมั้งตัวนี้ครับ รุ่นคลาสสิกก็น่าครอบครองครับราคา 5,500 บาท นี่ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกก็แวะดูครับที่ Facebook ร้านนะครับ Perseus นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ มาตรงนี้ครับ สะดุดตากับเสื้อ คอนซาโดเล่ซัปโปโร นี่ มาร้านนี้ดีกว่า ร้านนี้เจอพ่อค้าสุดหล่อฮะ
อ้าว
เจอพ่อค้าสุดหล่อสวัสดีครับพี่ครับ
นี่เกรดไทยบอลเกรียนใช่ไหมครับ
<laughs> เก็บบอลไทยครับโอเค
โอเค ครับ
พี่แนะนำหน่อยครับของเสื้อร้านพี่อย่างนี้
ครับอันนี้เพจ Anything Thailand Football Collection นะครับปกติก็ขายเสื้อฟุตบอลไทยเป็นหลักแต่ว่าเป็นเสื้อแบบซื้อมาสะสมมาขายไปแล้วจะมีทั้งเสื้อสโมสรทีมชาติยุคเก่ายุคใหม่ปะปนกันไปแล้วก็จะมีเสื้อบอลนอกด้วยบอลนอกเป็นของแท้ทุกตัวแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อยุค 90 นะครับ
อืมครับ
ก็มีทั้งเสื้อเกาโซเซเรียอาเสื้อลาลิก้าสเปนเสื้อพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะไรพวกนี้แล้วก็เสื้อทีมชาตินะครับ
อืม อ่า
นี่
อ่าฮะ
ช่วงนี้สีส้มมาแรงเลยต้องไว้หน้าร้านก่อน
<laughs>
<laughs> แล้วก็ที่เหลือเป็นพวกของสะสมนะครับก็จะมีพวกโมเดลฟุตบอลทั้ง
ครับ
ญี่ปุ่นทั้ง บอลนอกแล้วก็พวกพวงกุญแจแล้วก็พวกสินค้าที่เป็นลิขสิทธิ์เจลีกอันนี้ก็เป็นพวกนักเตะไทยที่ไปเล่นเจลีกอะไรพวกนี้ก็มีหมด
อืม โอ้มีการ์ดนักเตะด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ จากนั้นผมสังเกตเห็นโอ้โหนี่เสื้อ การไฟฟ้า
ครับ
สมัย อยุธยาป่ะครับหรือว่า
ใช่ตัวนี้ปีที่ได้แชมป์ปี 2008
อ่า
ตัวนี้จะเป็นเหล็กแรก
ฮะ
โลโก้จะเป็นกฟผ.
ครับ
ส่วนเหล็ก2จะเป็นฟิลิป แต่ถ้าตอนนี้ก็แพงหน่อย
อืม ฮะ
ส่วนใหญ่ก็ค่าไฟที่บ้านแพง
<laughs> มานี่ครับ นี่ตัวนี้ผมว่าแฟนบุรีรัมย์หรือแฟนรุ่นใหม่อาจจะไม่เห็นนะ
นี่ครับ ตัวนี้ original เลยนะ
นี่ภานุพงษ์วงศา
เบอร์ต้องเป็นเบอร์สกรีนอย่างนี้เดฟโฟ
เลโฟนะครับ
แต่ไม่ใช่ match worn นะเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าเป็น match worn เป็นเสื้อแท้เลยเสื้อแบบตามปีนั้นเลยครับ
ครับ อืมนะฮะ
นี่นะสวยตัวนี้สวย
นี่ สมัยอยุธยา PA นะฮะ
ครับ
ส่วนโน่นเสื้อทีมชาติไทยยุคไหนครับพี่
ตัวนู้น1995ครับเขาเรียกรุ่นระนาดลีลาเห็นไหมลายจะเป็นระนาด
อืม อ่า
ข้างหลังเป็นเบอร์10ตะวันสีปาน
อืม
ครับ
ส่วนตัวข้างๆตัวนี้สีแดง
ตัวนี้สีแดงก็เป็นตัวที่ บอลคิงคัพปี1995เหมือนกันปีเดียวกัน
อืม โอ
ครับอันนี้ข้างหลังเบอร์13เป็นเบอร์พิโก้
้ ครับผมมีตัวไหนที่แบบว่าอยากแนะนำอยากอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็จริงๆมีหมดนะครับถ้าแบบเราเก็บทีมชาติไทยจริงๆรุ่นเก่าๆผมว่ารุ่นพวกนี้คลาสสิก
อืม
นะครับแล้วก็เสื้อบอลนอกก็จะมีพวกส่วนใหญ่ผมจะชอบ คือจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยดูบอลกอโซ่เท่าไหร่แต่ชอบบอลกอโซ่ยุค90ไปถึงเสื้อบอล
ครับ อ๋อฮะ
คือเสื้อบอลกอโซ่ยุค90มันสวยผมก็เลยชอบซื้อไปเก็บไว้ครับ
อืม ฮะ สวยงามครับเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นไงบ้าง อ่ะ ตัวนี้ลำพูน Warrior นี่ปี 2000 ปี 2000เท่าไหร่ 2021ป่ะครับ สวยงามครับตัวนี้ จริงๆเสื้อบอลไทยสวยๆมีเยอะเลยนะฮะก็ต้องลองมาหาดูอ่ะอันเนี้ย ตัวนี้ก็คลาสสิกครับ กระต่ายแก้วสมัยยังเป็นสีเขียวนะ <laughs> ก่อนเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่ อ่ะ ตัวนี้ครับ BC เทโรศาสนะ นี่ ด้านหลัง พี่โก้ครับดัสกรทองเหลาแล้วก็มีลายเซ็นด้วยนี่ นะครับ โอ้โหตัวนี้นี่แบบ ลึกจัดเลยฮะ เก่าเก็บครับตัวนี้ ก็ผมว่า ใครชื่นชอบฟุตบอลนะน่ามาดูกันครับ อ่ะเมืองทองไม่เท่าไหร่ ตัวนี้ชลบุรี นี่ สวยงามครับชลบุรี อย่างเด็ด ก็ประมาณนี้แหละครับร้านรวงต่างๆที่พามาดูกันนะครับกับงาน Football Shirt Market 2นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับมีมากมายหลากหลายก็สำหรับใครที่สะสมหรือเริ่มต้นจะสะสมหรือว่าชื่นชอบเสื้อฟุตบอลนะครับก็ มาดูกันได้นะครับซึ่งคราวหน้าเนี่ยจะจัดที่ไหนยังไงเดี๋ยวก็คงมีการอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมมาให้ดูกันประมาณนี้วันนี้ผม สายเสมอขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ